ธรรมจักรกระปวัตนาโสตเอวัมเมสุตังเอกังสมาย,ยังพระควาภาลานสิยังวิหะติอิสิปัตเนมิกทาเจตัตะละโขพระควาปัญจวัคคิเยพิกุอามันเตสิเทวะเมพิกเวอันตาปัพาชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามมสุขันติกานุโยโหนิโนคมโมโปทุชนิโคอนาริโยอนัตถสันหิโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตติอัตติกิละมะฐานุโยโหทุกโกอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโอันเต อนุปัชฌมัจจิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจักขุกะระนียะกะระนีอุปสมายะอภิญญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกะตมาจะสาภิกขเวมชิมาปฏิปทาตถาคตเณรอภิสัมพุทธาจักขุกะระนียะกะระนีอุปสัมมายะอภิญญายสัมโพธายะ นิพพานายะสัมวัตติอยัตเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสรยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากัมมตโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิเวมัจจิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจกขู่กาลนียานะกรลณีอุปัสสมายะ อภินญายสัโฆทายะนิพานายะสังวัตติอิทังโคปณนะพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามะระนำปิทุกขงังโสกัปปลิเทวะทุกขะโมทะโสกัปปลิเทวะทุกขะโทมะนัสปายาสาปิทุกขาอเปอปิเยหิสัมปโยโทุกโขปิเยหิวิปโยโทุกโข <c oughs> ยังปิดชังนะละพันติดตามปิดทุกขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปะณะพิขเวทุกขสมุทายุอริยสัจจังยายังตันหาโโนพระวิกานันทิลาคะสหคตาตัตตะตัตตลาภิทิทีเสยยะทิทางกามะตันหาภวะตันหาวิภวะตันหา ยิทังโขปณะพิกเวทุกขะนิโรธทอริยสัจจังโยตัสเยวะตันหายะอเสสะวิลาคะนิโรธทจาโคปตินิสันโคมุติอนาคละโยยิทังโขปณะพิกเวทุกขะนิโรธะคามิเนปฏิปทาอริยสัจจัง อะยเมวะอะนิโยอัถังคิโกคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิิ อิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุพเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจยังปลินเยออยันติเมพิกเวปุพเพอนานุสุเตสุ เมสุจักของอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารลโกอุตปาทิตังขงปณิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกขเวปุพเพ อนันตสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอันันตสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชา อุาาทปาธิอาโลโกอุาาทปาธิตังโคปนิทังทุกขสมุทยโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิกเวุเพอานอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุาาทปาธิญาณอุาาทปาธิปัญญาอุาาทปาธิวิจาอุาาทปาธิอาโลโกอุาาทปาธิ ดังโคปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปฏิหีงันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะบาทิยานังอุทะบาทิปัญญาอุทะบาทิวิจาอุทะบาทิพาโลโคอุทะบาทิอีกทางทุกขนิโรโทรอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพ อนัน <rude S 2> ุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปนิธรรทุกข์นิโรโธอริยสัจยังสัจชิกาตพันติเมพิกเวปุตเพอันันตุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชา อุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิธังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมพิคเวภุพเพอนัญโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อิทัมภูจะพะควะอัตมะนาปัญจวคิยาปิกภูคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปันะเวย,ยากะละนัสมิงอันยมานอายะสมะโตโกนธัญสะวิละชังวีตมะลังธรรมะจักหงอุตรปาที่ยังกินจิตสมุทะสมุทะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวัติเตจะพระคาวตาธรรมจาจักเกภูมิมาเทวาสัทมนุสษสษาวีสงเอตังพระควตาภาลานสิกยังอิสิปตเนมิคทธาเยอน,นันตตังธรรมะจักกังปวัติตังอัปติวัติยังสม,มเนนวะพามเนนวาเทเวีนวามาเลนวาพัมุตนาวา,า,เ,า,วา,า,วาเกนะจิวาโลกสัมมินติ ุูมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจตุมมหาลาชิกาเทวาสัตมนุษสาเวสูงจตุมมหาลาชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวติงสาเวาสูง ตาวติงสานางเทวานางสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตทังสุตวาปุสิตาเทวาศัทธมนุษสาวสูงสุติตานังเทวานางสัตทังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุษสาวสูงนิมมานรตินางเทวานางสัตทังสุตวาปณะนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุษสาวสูง บางนิมิตตวัสวัตตเทวานังสัตถังสุตวาพัมมะกายิกาเทวาสัตถมนุษาเวสุงเอตัมปะคะวตาภาลานสิยังอิสิปตเนมิกาทาเยอนะอนุตตะลังธรรมมัจจกลงประวัติตังอปติวัตติยังสมเนนะวาพามเมนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพัมมุนาวาเกณจิวาโลกสมินติ ติิหะเตนะขะเนนะเตนะมุขเตนะยาวะพัม,มะโลกาอิทังทุกขดิโลธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาหลังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุาทปาธิทาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจ์เว อริยสัจจังภาเวตัปพันติเมพิกเวปุกเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุามมสามจากขุงอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโลธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติเม,มพิกเวปุกเพอ azing. น,นันโนสุเตสุธรรมเมสุจากขุง อุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาธิยาวกีวันจะมีพิกเวอีเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตังทวาสากาลังยถาอุตังยานทัศนังนะสุวิสุทังอหสิ เนวตาวาหังพิกเวสเีวะเกโลเกส,มกเกสัมมาลกเกสัพัมมะเกสัสมัามานาค <c oughs> ามนิยาปชายะสเทวะมนุษสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจัจญญาสิงยะโตจะัคโมพิกเวอิเมสุจะตโตสุอริยะสัจเจสุ เฮวันปิปภิวัติตังเทวาทศการังยถาภูตังยานทสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัสสัพพะมเกสัสสมณพามานิยา ปะชายาสเทวมนุษยาะาอนุตลังสม,มาสัมโพธิีอภิสัมพุโตโปัจจัญญาสิงยานันจปนานะเมทัสังอุปทาทิปุปปาเวมิวิมตติอญมันติมาชาตินักทิทานิอุนับพะวติสัตโธอะภุกฉิ ยันจัตทะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปาโนจะโอลาโลโอปโสโลโกเกปาตุหะละโสหิปาตุละโหสิอติกัมเมวเทวานางเทวานุภาวังอัทโขปคะวาอุทานังอุทานีสิัญญาสิวะัตะโะโกทันโย อัญญาสิวัตโกโกณทันโยติ <c oughs> อิติหิทางอายสมมโตโกนทันยัสสะัญญากนทันโยตะวิวนามังอะโหสีติ